เพียว อัจฉราพรชี้ปัจจัยสำคัญทำพ่ายเบลเยียมทีมชาติไทยร่วงอันดับ 15 ก่อนดวลตุรกี หลังพ่ายเบลเยียม 1-3 เซต เพียว อัจฉราพรกัปตันวอลเลย์บอลสาวไทยเผยทีมยังมีพัฒนาการแต่เกมรุกไม่ดีเองพร้อมส่งกำลังใจถึงน้องๆก่อนชนของแข็งตุรกีพรุ่งนี้ วันที่ 5 มิย. 68 เพียว อัจฉราพรคอควายงองูยยักษ์สอสาลากัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลกเปิดใจหลังจบนัดที่ 2 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL ที่ไทยพ่ายให้กับทีมชาติเบลเยียม 1-3 เซต 22-25 23-25 26-24 22-25 ส่งผลให้ทีมไทยร่วงลงสู่อันดับ 15 ของโลกขณะที่เบลเยียมขยับแซงขึ้นอันดับ 13 หลังจบเกมเพียวได้กล่าวถึงฟอร์มของทีมอย่างตรงไปตรงมาโดยชี้ว่าปัญหาอยู่ที่จังหวะสำคัญที่ทีมไม่สามารถปิดจ็อบได้ ถ้ามองภาพรวมก็คล้ายกับเมื่อวานค่ะคือในจังหวะที่เราควรทำได้แต่เราทำไม่ได้มันเลยทำให้เกมวันนี้กลายเป็นฝั่งของเขาที่คว้าชัยชนะไป อย่างไรก็ตามเพียวชื่นชมผลงานของนักกีฬารุ่นน้องที่เริ่มแสดงศักยภาพและความมั่นใจออกมาได้อย่างชัดเจนซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกสำหรับอนาคต น้องๆลงไปแล้วโชว์ความมั่นใจและศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดีทำให้โค้ชสามารถเชื่อมั่นในตัวเขาหนูว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะสำหรับน้องๆใหม่ๆกัปตันวัย 29 ปียังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการฟื้นฟูร่างกายก่อนเกมนัดต่อไปกับตุรกีทีมอันดับ 4 ของโลกในวันพรุ่งนี้ 6 มิย. เวลา 18:30 น.ต้อง recover ให้ดีทานอาหารให้ครบพักผ่อนให้พอเพราะนี่คือเกมหนักถึงแม้จะแข่งตอนเย็นแต่ก็เล่นมาแล้ว2วันติดร่างกายเริ่มล้าต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ สุดท้ายเพียวไม่ลืมขอบคุณแฟนๆที่ยังส่งแรงใจให้ทีมแม้เจอกับความพ่ายแพ้ ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้เราเข้าวันนี้เรายังแพ้แต่ทีมเราก็ค่อยๆดีขึ้นพรุ่งนี้เราจะพยายามทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ